ในอิสลามมีการหมั้น มีครับภาษาเราเรียกอัลคิตบะห์ ไม่ใช่คุตบะห์นะคุตบะห์คือการ เทศนาปราศัย อัลคิตบะห์คือการหมั้น โดยการให้แหวนในการหมั้นหรือไม่ ให้ได้ครับ แต่ว่าวิธีการมานั่งสวมกันเอานิ้วมาแล้วสวมอันนี้ไม่ดูไม่มี อันนี้ไม่ใช่อิสลาม นอกจากว่าแต่งกันแล้วนะแต่งกันแล้วอะไรแล้วก็ถูกเนื้อต้องตัวได้ก็ว่ากันไป แต่ว่าการให้ของหมั้นเนี่ย การให้ของหมั้นเนี่ย ก็สามารถจะกระทำได้ แต่นี้มันมีปัญหาอยู่นิดนึงจำไว้อย่างหนึ่งว่า พูดเลยไปนิดหนึ่งในกรณีที่เกิดการถอนหมั้นเนี่ย ที่ตอนให้ไม่เท่าไหร่ตอนถอนเนี่ยยุ่ง เพราะโดยหลักการแล้วเนี่ย ให้เนี่ยให้เป็นของหมั้นไม่เกี่ยวกับมะฮัรนะหรือเกี่ยวด้วย ต้องพูดกันให้ชัดเจนนะ ว่าแหวนที่ให้ไปเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของมะฮัรนะจ๊ะ ไม่ใช่จะให้ไปแล้วตอนแต่งเจ้าอีกวงหนึ่ง จะเอาอะไรอีกวะ ให้ไปแล้วเจ้าอีกอ้าวบอกไม่ได้ให้อันนั้นมันของหมั้นเออต้องตกลงกันเลยว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งของว่ากันไป ทีนี้ ของหมั้นที่ให้ไปจะมากจะน้อย ในกรณีมีการ ยกเลิกการหมั้น เพราะการหมั้นในภาษาเราก็เรียกว่าเป็นมุกัดดิมะตุซะวาเป็นบทนำของการแต่งงาน เป็นอนุอัลวะบิซะวาเป็นสัญญา ในการแต่งงานเพราะฉะนั้นสัญญาตรงเนี้ยทั้งสองฝ่ายทั้งทั้งคนที่เป็นคู่หมั้นทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงมีสิทธิ์ถอนหมั้นด้วยกันทั้งคู่ เป็นเพียงสัญญาไม่มีข้อผูกมัดไม่เป็นเรื่องบังคับเลย หมั้นกันแล้วต้องแต่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นนะ หมั้นกันเผื่อให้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 ดูใจดูตัวกันก่อนก็ได้ ดูนิสัยใจคอไว้ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันสองปีสามปีพออยู่ๆไปเบื่อเลิกต่างคนต่างไปเซ็งว่ะ ต่างไปเฉยโอ้โหเห็นไหมเจ็บมากช้ำ นี่ไม่ใช่อิสลาม แต่อิสลามเนี่ยให้หมั้นเราก็พาผู้ใหญ่ไปจะพูดคุยก็ผู้หญิงก็อยู่ในสภาพที่ เหมาะสมนะมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นั่งอยู่มันจะอยู่สองต่อสอง ไม่ใช่ผู้หมั้นเช้าก็มารับเย็นก็มาส่งเช้าก็มารับเย็นก็มาส่งไม่หมั้นแล้วแบบนั้นนะ ไม่ใช่แล้ว ไปรับแฟนรับแฟนไปดูหนังรับแฟนไปกินข้าวแต่งยังไม่ได้แต่งเป็นคู่หมั้นเดินอีได้ไม่ได้ เพราะนั้น กรณีทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงมีสิทธิ์ถอนหมั้นทีนี้ใครก็แล้วแต่เป็นฝ่ายถอน ใครเป็นฝ่ายถอนหมั้นฝ่ายนั้น จะต้อง ยอมเสีย คือฝ่ายที่เป็นฝ่ายบอกเลิกการหมั้นเนี่ย ฝ่ายนั้นไม่มีสิทธิ์เรียกร้องสิ่งสิ่งของคืน ควรจะเป็นอย่างนั้น กรณีฝ่ายหญิง นะเขาให้แหวนมา ให้แหวนมาให้สร้อยมาเสร็จแล้วเป็นไง โอ้พอเห็นได้ดีเลิก เลิกเขา กรณีนี้เนี่ย นะจริงอยู่ถึงจะให้มาแล้วเนี่ยกรณีนี้เนี่ย ฝ่ายหญิงควรจะคืนอะไร คืนแหวนให้เขาด้วย นะเพราะว่า ไหนๆก็ ใจก็ไม่ให้เขาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ควรจะ อย่าเอาแหวนของเขาไปเลย นะ อย่าเอาสองอย่างเลยนะเอาคนละเอาเอาไปทีละอย่างก็แล้วกัน ไม่ใช่ได้ทั้งคู่คือ ได้ก็ต้องเสียกันบ้างนะก็คือ ฝ่ายฝ่ายชายผิดหวังนะช้ำใจไม่พอยังช้ำเสียของอีก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นฝ่ายใดก็แล้วแต่ที่เป็นฝ่ายบอกเลิกฝ่ายนั้นไม่ควร ที่จะ ได้รับ สิ่งของนะ ยกเว้นกรณีเดียว คือหลายกรณีไม่ทราบแต่กรณีหนึ่งยกเว้นกรณีที่ฝ่ายชายหลอก มีการหลอกลวงขึ้น เช่นฝ่ายชายไปบอกกับผู้หญิงว่าโอ้ทำไปเช่ารถเบนซ์มาแต่งตัวมาชาวโลใส่สูทมามาถึงก็นี่เอาแหวนไปเลยเอาสร้อยไป ฝ่ายหญิงเข้าใจว่ามาชาอัลลอฮ์โอ้โหมาแล้วเศรษฐีมาเกยหน้าบ้านราชรถมาเกยกันแล้วยอม เอาละว่าเที่ยวนี้ ใช่ไหมที่ไหนได้ปรากฏว่า กลายเป็นเด็กอยู่บ่อกุ้ง อยู่เลี้ยงกุ้งกุลาดำอยู่ใช่ไหมเป็นเด็กบ่อกุ้งมาทำปลอมเป็นมาหลอก ในกรณีนี้ฝ่ายหญิงมีสิทธิ์พอรู้ความจริงว่าไอ้นี่มาหลอกมีสิทธิ์บอกเลิกแล้วก็ต้องไม่คืนอะไร ไม่คืนของให้ด้วย ไม่คืนของ ถือว่าเป็นความเลินเล่อของเด็กบ่อกุ้ง ที่ริอ่าน อาจเอื้อมเด็ดดอกฟ้า อะไรอย่างเนี้ย มีปัญหาในฟิกเยอะแยะเลยสนุกมากเวลาเรียนนี่สนุก